คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมจะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำนะครับ วันจันทร์ที่ 28 นะครับเมษายนพ.ศ. 2568 นะครับกับเลขธูปบารมี หลวงปู่สวงนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดแอดมินก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมี หลวงปู่สวงนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับจะเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดา สำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคดาและหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับ เผื่อมีเลขธูปจะกระจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณสังสัพพโลกาจริยาจารณสังเอเตนะ ยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีตังหูรูหูรูสวาหายาสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วครับแอดมินก็จะของงดใช้เสียง FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับผมลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ บารมีหลวงปู่สวงนะครับ ก็ขอบุญบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์นะครับที่ 28 นะครับเมษายนพ.ศ. 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นแต่คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆนะครับมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ FC พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่สวงก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ